สวัสดีครับวันนี้ทำอะไร
วันนี้เราก็มาทำน้ำดื่มสมุนไพรขิง
อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
หอมมากเลย
ค่ะขิงแก่นะคะ
ก่อนที่จะใส่ต้มเนี่ยนะ เป็นน้ำชาใช่ไหมน้ำชาขิง ใช้วิธีทุบหรือไม่ก็หั่นก็ได้
ค่ะ
แต่ทุบเนี่ยมันมันตัวยามจะออก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้มสักยี่สิบนาทีนะคะ
สิบห้าถึงยี่สิบได้
อ่าสิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ่าสรรพคุณของขิงมีประโยชน์อะไร
ก็คือขับลมนะคะ
ช่วยย่อย
แล้วก็ช่วยย่อย
อ่าท้องอืดท้องเฟ้อนะขับลมช่วยย่อย
อ่า
แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะชะลอวัยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปวด
สำหรับคนปวดหัวไมเกรน
ปวดไมเกรนก็ใช้ได้ดีมากเลย
ค่ะ
แล้วก็คอเลสเตอรอลขับคอเลสเตอรอลตัวเลวอ่ะ แอล ดี แอล ออก
ค่ะ
วันนี้เอาไปต้มทานกัน สมุนไพรเนี่ยเราทานทานหลับสลับสลับกัน
อ่าเราดื่มสลับกันไปเลยนะคะค่ะเอ่อช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนี่ดื่มดี
อ๋อใช่ อากาศเย็นๆเนี่ยนะ
มากๆเลย
เพราะมันเป็นธาตุร้อน
ค่ะ ค่ะอยากให้อายุยืนอยู่คู่เคียงกันอย่างนี้ตลอดไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็ดื่มน้ำสมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพกันค่ะ
อ่ะ ก่อนที่จะสุกก็ดมก่อนแล้วกัน โอเคครับสวัสดีนะครับ
หอมมากเลย <laughs> ค่ะนี่เราก็เดือดแล้วนะคะอ่า
อ่ะชงเลยเหรอ นึกว่าจะรอยี่สิบนาที
ชงเลย
อ้าวโอเค
อ่า
อ่ะลองดู
เอาให้
ชนกันหน่อย
อ่านะคะ สักยี่สิบนาที
ก็หอมฮะ หอมจริง
หอมน้ำขิง
ๆ โอเค